ใจพี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันปะจ้าคอยกันสบายดีอยู่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Today I went shopping again today with rain, come with the rain. <laughs> Very cold today in Australia, Melbourne, so cold and raining, windy, very visible day today. Not so good day, but we go shopping. That's okay. Everything gonna be alright. Everything gonna be so okay. Who is she? ชมพูแสงจันทร์ Channel เต้วแววโบ เลิศสมันแต่นเลย ไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วพี่น้อง ได้กระดาษทิชชู่กระดาษชำระ เป็นหนี้ต้องชำระนะคะ ได้กระดาษทิชชู่มาจากกล่องสองกล่องเลิศสมันแต่นเลยเนาะไปช้อปปิ้งมาหลายค่ะพี่น้องเอ้ยมาซอยกันขนของเข้าตู้พี่น้องเอานี่ไปเก็บก่อนแป๊บนึง อยากกินเฮลบ่แม่นแม่นเอาไหมไหมไปช้อปปิ้งมา ไปช้อปปิ้งมา ไปช้อปปิ้งมา โอ้ย ไปช้อปปิ้งมา ได้อะไรมามั่ง ได้อะไรมาแน่ ได้อะไรมามั่ง ได้อะไรมาแน่ ได้นม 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 Dairy Farmers ได้นม Dairy Farmers ได้นม Dairy Farmers เอาไว้ดื่ม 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 เอาไว้ดื่มดูแลสุขภาพโบเล็กเหมือนกัน โรคโควิดมันมา มันก็เลยเป็นบ้า เป็นบ้าแล้วโรคโควิดเลิกสมันแต่เลยเบาได้อะไรพ่องเนี่ยมีอย่างโมหูนี่โอ้หลายอย่างหลายอย่างมีชีสพร้อม มีชีสมีซีเรียลพร้อมบ่ชีสกับซีเรียลนะคะเอาชีสใส่นี่ไว้นะคะปิดกดสมบัติเลิกสมันแต่เลย อันนี้ก็เป็นซอสสปาเกตตี้ สปาเกตตี้ซอสเลือดสแมนแตนเลยเลือดสแมนแตนเลย เอาไว้ไหนดีไว้นี่อ่ะ ไม่มีที่ไว้ อันนี้อย่างเป็นกระดาษเช็ดกระจก กระดาษเช็ดกระจก หรือแบบว่าซับน้ำมันสินะจ๊ะ เวลายายจะพูดเช็ดกระจกบ้านล้างห้องนุ่งห้องน้ำยายพูดกับแบบว่าเอาไว้ซับน้ำมันเอาไว้เช็ดกระจกไว้ซับน้ำมันว่าซั่นเอาไว้เช็ดกระจกเนาะซับน้ำมันพร้อม อันนี้เป็นอีหยังนี่อันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มอันนี้เป็นกระดาษทิชชู่ อันนี้ก็เป็นบัตรค่ะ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  ชีวิตติดเคอร์ฟิว <laughs> เลิศไหมท่าน ออสเตรเลียเมลเบิร์นชีวิตติดเคอร์ฟิว <laughs> หลัง2 ทุ่มนะ ออกบ้านไม่ได้เด้อพี่น้องทุกคนทุกคนผู้ใดอยู่ออสเตรเลียเมลเบิร์น ออสเตรเลียเมลเบิร์นวิกตอเรีย หลัง2 ทุ่มมันเป็น ส้มเขียวหวานหรอกจ้ะ ส้มเขียวหวานเอาไว้นี่นะคะ ชีวิตติดเคอร์ฟิวเบลเลยตั้งแต่เลยอันนี้ก็เป็นถุงใส่อาหารถุงพลาสติกใส่อาหารนะจ๊ะเนาะ ถุงพลาสติกใส่อาหาร นี่ไง เป็นครีมนวด ขนมปัง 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 เบลเลยใช่ไหมจังเลย นี่ก็เป็นโยเกิร์ตโยเกิร์ต โยเกิร์ตใส่นี่ไว้ ตู้เย็นใหญ่แบบมันสะใจ นี่ก็เป็นหมู หมูบดหมูบดหมูบด หมูบดนะจ๊ะ พ่อใหญ่สิเฮ็ดสปาเกตตีอีกแล้วซื้อหมูบดมานี่ก็เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มคือเก่าน้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้ก็เป็นแนวล้างถ้วย เป็นฟองน้ำล้างถ้วยล้างชาม ซื้อของใส่ของซอยพี่น้อง ไปช้อปปิ้งสองคนบ่ได้เด้ไปคนเดียว อันนี้นะไปช้อปปิ้งนะให้พ่อใหญ่ขับรถให้ พ่อใหญ่รออยู่รถพ่อใหญ่รออยู่รถ ยังพูดไปช้อปปิ้งคนเดียวพ่อใหญ่รออยู่รถ นี่เป็นน้ำแนวซักผ้ายังพูดดอกพ่อใหญ่รออยู่รถ แล้วว่าบ่ให้ไปสองคนมาลาไปย่างกับไปคนเดียวมาบ่บ่จะไม่ใจเลย เพิ่นแบบว่าเข้มงวดค่ะ อันนี้เป็น pork chop pork chop เป็นไอติม ไอติม ให้พ่อใหญ่รออยู่รถเองพวกก็ไปช้อปปิ้งบ่ช้อปปิ้งแล้วๆก็มา เอานี่ไปเก็บก่อนแป๊บนึง อุ้ยลืมเอานี่ไปเก็บก่อน เลิศบ่ง่ายบ่ นี่ กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ไว้สร้างขี้มูกบ่ยายพูดขี้มูกกืด ยายชมพูขี้มูกกืดมา ยายชมพูขี้มูกกืด ได้ใช่ไหมแต่ นี่ลอรี่ ลอรี่ลดความอ้วน ลดความอ้วนนะคะ เลิศไหมแต่เลย นี่เป็นบัตทา บัตทาอีกแล้ว ทาบัตทานี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสปาเกตตีกล่อง สปาเกตตีกระป๋อง นี่ก็เป็นถุงแนวใส่อาหาร เก็บนะคะ อันนี้นะคะ นี่เป็นแล็บ เป็นแล็บ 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 อันนี้เป็นถุงมือ ถุงมือเวลาทำอาหารนี่ วันก่อนน้องไทยไปช้อปปิ้งคนเดียวเนาะน้องซื้อถุงมือมาให้แม่ตัวโอเคเจ้าเขียนไว้อย่างดีลืมวันนี้ไปช้อปปิ้งลืมหมดได้ ห้ามลืมถุงมือจำเป็น เวลาอยากกับข้าวอย่างไงอยากกับข้าวกับถอยไงนี่ก็เป็นยาสระผม อันนี้เป็นอย่างที่ฉีดห้องน้ำเวลาเข้าห้องน้ำโอ้บ่แม่นที่โกนผมพ่อใหญ่ ว่าผิด ที่ฉีดห้องน้ำมาสั่นอันนี้ก็เป็นหวี หวีบ่ หวีไปหวีผม หวีผมนะคะ ผมจะได้สวยสวยเก๋ ผมจะได้สวยสวยเก๋เหมือนยายชมพูไหม ผมสวย คนสวยมันก็ต้องมีแบบสภาพผมที่สวย เหมือนกัน ใช่ไหมคะชิมิชิมิ คนสวยต้องมีสภาพผมที่สวยที่ดีงาม เลิศล้ำปัตตภี เป็นอะไรมา วีแต่แบบนี้ วี นี่มันขึ้นไปยังสิวีผมให้ลอยเทียก่อนนอน อีหลีเด้ไม่ได้บอกเลยเด้ถามพ่อใหญ่เบิ่งได้บ่เสีย พ่อใหญ่หวีผมให้เมียพ่อใหญ่ว่าผมเมียงาม ผมเจ้าคืองามมีน้ำหนักดีแท้ๆซั่น ผมเจ้า นะ ดึงออกดีๆก่อน บ่ ผมงาม <laughs> อันนี้เอาไว้ เก็บไว้หยังเก็บไว้เวลายายชมพู่พันต้นไม้ ดอกไม้ใบหญ้ายายชมพู่เห็นบ่เวลาแบบมันเป็นเขี้ยเป็นเขี้ยขึ้นเป็นเขี้ยขึ้นยายชมพู่ก็เอามาพัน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  นี่เก็บไว้เห็นบ่เก็บไว้บ่ทิ่มเด้เอาไว้นี่เห็นบ่ อันไหนที่ใช้ประโยชน์ได้บ่ทิ่มยายชมพู่ฉลาดบ่ต้องได้ซื้อเห็นบ่เออ มีหยังอีกบ่นี่โอ้ยมีขนม ฟรุตเค้กเค้กเค้กของพ่อใหญ่ อันนี้ก็เป็นแล็บ ยายชมพู่สายแลบเยอะๆยายชมพู่สายแลบเยอะๆ แล้วสมัยแต่แลบแลบ แล้วแล้วเห็นบ่ แล้วแล้วแป๊บเดียวสิไปแล้วเด้นี่พ้อกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขุสุคนลำลำรวยรวย ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เด้อจ้าเด้อนี่เอานี่ใส่ เอานี่ใส่อัน เอานี่ใส่ ถ้วย พ่อใหญ่เด้พ่อใหญ่กินยายผู้บ่กินยายผู้บ่มักพ่อใหญ่มักขนาดเลย เดี๋ยวสิใส่อีหยังให้เบิ่ง มาแล้วค่ะมาแล้ว <laughs> สมุนแทนนี่มา เปิดพระอบไม่เจออะไรเลย <laughs> เจอแต่แก้ว เป็นแก้วเลยเป็นอีหยังบ่ฮู้นี่เห็นบ่ ระวังมันแตกยังผู้ยังซุ่มซ่ามอยู่ บ่เลือดสมิแตน นี่บ่ใส่แล้วก็ปิดไว้เวลาพ่อใหญ่อยากกินพ่อใหญ่ก็มาปาดกินเอา เลือดสมิแตนไปอีหลีละเด้ไปอีหลอละเด้บัดนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขูสู่คนลำลำรวยรวยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ๊ะเดี๋ยวพ้อกันออนสดเอาสวัสดีจ้า